สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟช่วงบ่ายๆนะครับ อันนี้ออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์เช่นเคยนะครับ วันนี้ออฟมาแนะนำรถ Camry อีกหนึ่งคันนะครับออฟขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ รถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ ของบริษัท RDD Car Center นะครับ ภายใต้นะครับกรรมสิทธิ์ของบริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจัดจำหน่ายนะ วันนี้มีเจ้า Toyota นะครับ Camry นะครับ อันนี้ปี 2022 นะ เครื่อง 2.5 นะครับ เป็นตัวสปอร์ตนะ นี่ปีใหม่ด้วยนะครับ 2.5 209 แรงม้านะครับ อันนี้ออกเป็นสีมันจะไม่ได้เป็นเทาเทาเงินนะครับ มันอาจจะเป็นเทา เทาเข้มนิดนึงนะครับ แต่ไม่ถึงกับเทาดำนะ ถือว่าสวยนะครับ สวยนะ สีนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจอนะครับ จะไม่เหมือนคลิปที่ออฟลงเป็นพวกบรอนซ์เงินนะครับนี่นะครับนี่ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟ auto daytime ให้เรียบร้อยนะครับ มีไฟตัดหมอกนะนี้นะครับ สวยงามมากเลย มาดูที่สำเนาเล่มครับนี่ครับ ปี 2022 นะครับ เครื่อง 2.5 209 แรงม้านะครับผมลำดับเดียวจากบริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถด้วย ถ้าลูกค้าซื้อสดก็เป็นลำดับที่ 2 นะอันนี้ออฟพาไปชมภายในตัวรถกันสักเล็กน้อยนะครับนี่ตัวรถนะครับ detail นะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายออกสีน้ำตาลนะครับ มีนี่ครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะสำหรับคนผู้ขับขี่นะครับ เบาะสวยงามเลยนะ ไม่มีแตกเลยนะครับ ไม่มีย้วยเลยนะครับก็นี้จะเป็นเลื่อนหน้าถอยหลังปกตินะครับ ตรงนี้แล้วก็ตัวพนักพิงตรงนี้นะ แล้วก็มีปรับปุ่มสรีระด้านหลังของแต่สรีระลูกค้านะครับผมอึ๊บคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะ ไม่ข้ามหลักแสนนะ เลขไมล์นี่ครับ เลขไมล์อยู่ที่นี่ครับ 84,586 กิโลเมตรนะครับผมเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ เราการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมเกาะใหม่ด้วย แล้วก็รถประเภท Camry แล้วก็พวก Accord พวกนี้ครับจะเป็นรถผู้บริหารใช้งานนะครับ นี่เราก็จะมีประวัติการเช็คมันนี่ครับ maintenance นะครับ ให้ลูกค้าอุ่นใจอยู่แล้วนะครับ ขอประวัติจากออฟได้นะครับ จะเป็นไฟล์ PDF ส่งให้ลูกค้านะครับ ภายในนะครับตรงคอนโซลกลางนะครับแอร์นะครับปรับ 2 ฝั่งออโต้นะครับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับ ปรับแรงลมนะครับผมหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเลยนะครับ เป็นทัชสกรีนด้วยนะครับ ตัวนี้นะกุญแจมีมาให้ 2 ดอกครบๆเลยนะครับ ระบบเบรกมือออโต้แล้วก็มีตัว ชาร์จ wireless นะครับไร้สายนะครับชาร์จ wireless ไร้สายแล้วก็ ด้านในอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับจะมีตัว เป็นต่อ 12 โวลต์นะครับ120 วัตต์นะครับนี่อยู่1จุดนะครับ ก็สามารถชาร์จแยกได้นะครับหรือว่าถ้าท่านใดมือถือรองรับ wireless นะครับ wireless charging ก็สามารถวางแล้วก็ชาร์จได้เลยแต่ว่าก็ต้องดูเคสนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าใส่เคสหนาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ถึงกับตัวแม็กนะครับแม็กด้านหลังของโทรศัพท์เรานะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมี เพิ่มเติมนะครับ นี่ ใน ส่วนของเปิดนะครับ ฝากระโปรง ที่สามารถเปิดจากด้านในได้เลยนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นกระจกที่ปรับกระจกปกติเลยนะครับแต่ยังไม่มีการพวกเซต นะครับเซต สรีระนะครับมันจะมีตัวที่เซตสรีระนะครับตัวนี้จะไม่มีนะ โอเค เบาะตอนหลังนะครับเบาะสีดำนะครับสวยงามเลยมีแอร์ตอนหลังให้นะครับนี่อยู่2ช่องนะครับแล้วก็มีช่อง USB นะครับ 2.1 แอมป์ให้อยู่2จุดนะครับ ผ้าหลังคาสวยงามเลยนะครับสะอาดสะอาดเลยตัวม่านบังแดดนะครับจะเป็นแบบออโต้นะถ้าเราเซตจากหน้าปัดแล้วนะครับพอเราเซตจากหน้าปัดเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับมันจะลงให้อัตโนมัติพอเราใส่เกียร์ N หรือเกียร์ D นะครับ ตัวม่านบังแดดก็จะขึ้นตามปกตินะครับหรือเราจะเปิดไว้หรือปิดไว้ก็ได้นะครับสามารถเซตได้นะครับที่ตัว หน้าปัดนะครับของ Camry ตัวนี้ก็จะเป็นม่านบังแดดด้านข้างของฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็จะเป็นเมนวลเกี่ยวกับตรงนี้นะ มาชมทางด้านท้ายกันบ้างนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่ารถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้detailing นะครับก็จะมีตัวนี้ครับ แม่แรงช่องแม่แรงอะไหล่ลากจูงนะครับอยู่ครบเลยนะครับรวมไปถึงข้างล่างก็จะเป็นยางอะไหล่ให้ด้วยนี้นะครับ ครบๆเลยเหมือนป้ายแดงนะครับ เป๊ะเลย นี่ครับไฟ LED นะครับนี่สว่างชัดเจน สวยงามนะครับ มาชมด้านนี้กันบ้าง นะครับนี่ด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นั่งสบายนะครับ Camry เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะไม่มีปุ่มปรับสรีระด้านหลังของเหมือนกับผู้ขับขี่นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับ แล้วก็คอนโซลก็จะเป็นอย่างนี้เลยบุ ตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะครับ สวยงามมากเลย นะครับ เดี๋ยวออฟพาไปชมทางห้องเครื่องสักเล็กน้อยนะครับ ห้องเครื่องคันนี้ ตัว Camry ก็จะเป็นฝากระโปรงหน้าจะเป็นระบบโช้คนะครับ ก็ไม่ต้องมีที่เกี่ยวนะครับ นี่ครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ไม่มีผ่านประแชร์ของช่างคนไหนมาก่อนเลยนะครับนี่คานเดิมๆเลยนะครับ นี่น็อตทุกอยู่ตรงจุดนะครับคานเดิมไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไม้แน่นอนครับออฟการันตีเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่น็อตเดิมๆนะครับแผ่นกันความร้อนโรงงานนะครับ คือทุกอย่างของออฟนะครับ หมดสัญญาจากผู้เช่านะครับ ไม่มีสิทธิ์ดัดแปลงเครื่องยนต์อะไรทั้งนั้นนะครับ จะคง เดิมทุกอย่างจากโรงงานนะครับ หมดสัญญาก็ นะครับ มาปล่อยให้กับ ลูกค้าที่ต้องการซื้อนะครับรถหมดสัญญาเช่านะครับ เบ้าโช้คนะครับ เครื่องทำงานเงียบปกติเลยนะครับ อันนี้ออฟก็เปิดแอร์ทำงานให้ปกติเลย นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้า 2 จุดนะครับ ซ้ายขวานะครับ ไปดูด้านหลังให้นะครับ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ 1 2 3 4 เลย เดี๋ยวดูขนาดยางแล้วก็ปียางคันนี้ให้นะครับ ปียางคันนี้เป็นปี 2023 นะครับ สัปดาห์ที่ 33 นะ ขนาดยางจะเป็น 215/55 ขอบ 17 นะครับ รถเป็นขอบ 17 นะครับ รถคันนี้สีเดิมสวยนะครับ อย่างที่ออฟเรียนนะครับ รถหมดสัญญาเช่าดียังไง รถหมดสัญญาเช่านะครับ เราจะทำการเข้า maintenance ทุกระยะนะครับ ที่ศูนย์กำหนดนะครับ เราจะมี ตัวไฟล์นะครับ การเช็คระยะเข้าให้และยิ่งรถเป็นพวก Camry Accord นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถของผู้บริหารนะครับ ที่จากหน่วยงานต่างๆนะครับ ได้ทำการ มีสัญญาเช่าไปนะครับ พอหมดระยะเวลาเขาก็ส่งคืนนะครับ แล้วก็คันนี้ออฟดูแล้วนะครับ สวยมากแล้วเลขไมล์ไม่ข้าม 100,000 ด้วยนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Camry 2.5 G Sport นะครับ คันนี้ไมล์ 80,000 กว่าออฟเปิดราคาอยู่ที่ 1,049,000 บาทนะครับ 1,049,000 บาท ลูกค้าซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ไม่มีบวก VAT แล้ว 1,049,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าตั้งใจสนใจนะครับ เป็นการจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะครับ ลูกค้าเครดิตดีเราฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับ ยอดจัดก็ขึ้นอยู่กับเครดิตกับสกอร์ของลูกค้า ส่วนตัวดอกเบี้ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนนะ แล้วไฟแนนซ์ก็จะมีใน VAT 7% ของไฟแนนซ์นะครับ ทุกๆไฟแนนซ์อยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องเรียนลูกค้าตามตรงนะครับ ในส่วนของซื้อสดเนี่ยไม่มี VAT 7%นะ ไม่มี VAT เลยนะครับ แล้วก็โอนให้ด้วยนะครับ การโอนของออฟก็อาจจะล่าช้าไม่ได้รับเล่มเลยนะครับ เอาต้องเรียนตรงๆเลยว่าจะต้องทำชุดโอนชุดมอบอำนาจส่งเข้าสำนักงานใหญ่เพื่อให้คณะกรรมการเซ็นแล้วก็ฝ่ายทะเบียนก็ต้องมีคิวในการที่จะส่งมอบรถที่เป็นซื้อสดเนี่ยนะครับโอนนะครับเป็นรอบๆกับทางขนส่งนะครับ อันนี้เราก็ต้องเรียนลูกค้าตรงๆเลยนะครับ แต่ได้เล่มแน่นอนนะครับ เป็นบริษัท เช่า ขนาดใหญ่นะครับ บริษัทอาคเนย์ลูกค้า search ดูได้เลยนะครับ ไม่มีการ หมกเม็ดแน่นอนนะครับ เล่มได้แน่นอนแล้วซื้อสดจะเป็นลำดับที่ 2 เสมอนะครับลำดับแรกเป็นอาคเนย์นะ นี่ เขาบอกเลยไม่อยากให้ลูกค้าพลาดนะครับ ถ้ามองรถ Camry ไว้นะครับ คันนี้ถือว่าสวยนะครับ ลูกค้าก็จำทะเบียนไว้เลยนะครับ2ขอไข่ยอยักษ์8355นะครับคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาหาออฟได้เลยที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวออฟจะลงช่องทางการติดต่อนะครับ ลิงก์ไลน์ไว้ในช่องคอมเมนต์ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็ลูกค้านะครับสนใจหรือว่าดูไว้นะครับเป็นข้อมูลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ออฟด้วยนะครับ ยังไม่ซื้อกับออฟตอนนี้นะครับ ภายภาคหน้า 3-4 เดือนอาจจะเป็นลูกค้าออฟก็ได้นะครับ ก็มีความมั่นใจครับลูกค้าไปดูเลยในคลิปได้นะครับ เราซื้อตรงอยู่แล้วนะครับรถยิ่งไม่มีการชนหนักน้ำท่วมกอไม้ด้วยลูกค้ามีประวัติการเช็คศูนย์ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ Camry ทักมาเลยนะครับ สวัสดีครับ